ตะลุยมูอย่าหยุดอย่าหยุดไปให้สุดที่สระบุรี มาละจ้ามาเลยตัวแม่สายมูมามุงทางนี้เพราะว่าเราเนี่ยนะคะจะพาไปที่ที่สายมูเนี่ยจะต้องกรี๊ดอย่างแน่นอนเลยค่ะพวงมาลัยพร้อมธูปพร้อมเทียนพร้อมของไหว้พร้อมกำไว้ในมือให้แน่นๆแล้วเราจะปังไปด้วยกันค่ะ ที่แรกเนี่ยนะคะรับบุญเข้าตัวแบบจุกๆใสๆพร้อมชมธรรมะแกลเลอรี่ซึ่งเป็น community กลางหุบเขาต้องที่นี่เลยค่ะหอมนสิการซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะได้ถูกรับเลือกให้เป็น Unseen New Chapter ของปี 2566 ด้วยนะบอกเลยว่าสวยงามร่มเย็นเพียงแค่ได้เห็นเนี่ยก็ต้องสบายตาแล้วก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ เดินเข้ามาภายในหอเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนนิทรรศการการเดินทางของพระพุทธเจ้าค่ะซึ่งระหว่างทางที่เดินชมเนี่ยนะคะแต่ละคนเนี่ยก็จะได้เครื่องฟังเสียงเพื่อบรรยายในแต่ละส่วนการแสดงแต่แอบบอกเลยนะคะว่าไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ เมื่อเข้ามาถึงภายในแล้วที่นี่เนี่ยนะคะจะเป็นหอจัตุรัสที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แก่พระบรมสารีริกธาตุ 18 พระองค์พระพุทธรูปพระบรมโลกนาถปิดทองคำแท้เนื้อสำริดขนาดกว้างกว่า 30 นิ้วแล้วก็ภาพปักพระบรมโลกนาถซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากๆนอกจากนั้นที่หอมนสิการแห่งนี้เนี่ยนะคะยังมีสวนสมาธิยังมีตลาดชุมชนแล้วก็ยังสามารถเช่าชุดไทยเพื่อถ่ายรูปสวยๆกับหอมนสิการได้ด้วยนะพลาดไม่ได้แล้วหรือเปล่าคะ ก่อนจะไปที่จุดที่ 2 เราก็เริ่มหิวแล้วใช่ไหมล่ะคะเพราะว่ากองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องบอกเลยว่าข้างหอมนสิการเนี่ยนะคะมีร้านอาหารบรรยากาศดีดีที่ชื่อว่าพิมพิมานซึ่งเมนูอาหารไทยที่นี่อร่อยมากๆมาถึงเมนูอาหารก็ต้องนี่เลยจ้าเมนูแซงว่ากุ้งแสนอร่อยไข่เจียวปูฟูฟูกรอบกรอบหลนปูเมนูเด็ดตบท้ายด้วยของหวานขนมโคกะทิสดหวานมันอร่อยแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
What do I do?
หลังจากท้องตึงใครว่าเราจะหลับล่ะคะเราก็ต้องเดินทางต่อกันสิคะไปค่ะไปต่อกันจุดที่2เลยบอกเลยว่าไม่ไปไม่ได้แล้วที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารซึ่งความพิเศษของที่นี่เลยนั่นก็คือรอยพระพุทธบาทขนาดความกว้าง 21 นิ้ว ยาว 60 นิ้ว ลึกถึง 11 นิ้ว ที่ประทับบนแผ่นหินเหนือไหล่เขาสุวรรณบรรพตแอบกระซิบนะคะ ว่าทางขึ้นสู่พระมณฑปเนี่ยเป็นบันไดนาคสามสาย ซึ่งความพิเศษเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยนะคะ หันหน้าเข้าหาบันไดด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะคะ จะเป็นบันไดที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน ตรงกลางเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ส่วนด้านขวาสุดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ ซึ่งตามความเชื่อของอาจารย์ไว้หมอดูโอปป้าบอกมานะคะ ว่าหากเราเนี่ยกลั้นหายใจ ตั้งจิตตั้งใจเดินขึ้นบันไดไปจนถึงข้างบนสุด เราก็จะได้สมหวังตามที่เราขอไว้ เป็นยังไงล่ะคะสายมู งานนี้เราก็ต้องสูดหายใจให้ลึกสุดปอด แล้วก็อยากได้สิ่งไหนก็เดินขึ้นบันไดที่ตัวเองเลือกได้ตามต้องการเลยล่ะค่ะ จุดที่ 3 บอกเลยว่าอันนี้ต้องไปแบบห้ามพลาดห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่เลยหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ใครๆต่างก็บอกว่าเป๊ะปัง ขออะไรก็สำเร็จไปซะหมด เพราะแค่ชื่อก็บอกเลยว่าทั้งสำเร็จทั้งศักดิ์สิทธิ์ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอหนองแคค่ะ ริมคลองระพีพัฒน์ซึ่งจะเป็นวิหารเดี่ยวๆ ไม่มีวัด หรือว่าอยู่ในวัดไหนเลยนะคะทริคการขอพรที่นี่ก็บอกเลยค่ะว่าต้องขอด้วยผลไม้มงคล 5 อย่าง จะมาขอในเรื่องของการค้าเนี่ยนะคะ ก็จะรุ่งเรือง การสอบยากๆเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสมปรารถนาเฮงๆปังๆ สุดพลังกันไปเลยจ้าสายมูจ๋า เอาละค่ะ รับบุญรับพลังกันไปแบบเน้นๆ สายมูรีบพุ่งทะยานตัวไป งานนี้บอกเลยว่าต้องรีบไปไหว้ตามรอยกันแล้วนะคะ ทั้งไปเที่ยวทั้งไปมู เรียกได้ว่าได้ครบจบในจังหวัดเดียว เพราะว่าอะไรคะ ก็เพราะว่าโมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอไงล่ะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยสามารถรักษาโลกใบนี้ พร้อมกับการเที่ยวไปด้วยกันได้ เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยจะได้สวยงาม แล้วก็น่าท่องเที่ยว สะอาดน่าเดินชมนั่นเองค่ะ